ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า เพชรอู่ทองขอชกพิกัดตัวเอง เพชรอู่ทองสอสมหมายเปิดใจหลังแพ้ ที เค โอ ยกสี่ เฟอร์รารี่แฟร์เทคว่า พิกัดนี้ใหญ่เกิน น้องเขาก็สดด้วย ยอมรับสู้ไม่ได้จริงๆ ฝากเป็นกำลังใจเชียร์เพชรอู่ทองต่อไป ไฟต์หน้าต้องชนะ แต่ขอชกพิกัดตัวเอง หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์ดีกว่า บัวขาวชนะคะแนนดิมิทรีตามคาด บัวขาวบัญชาเมฆในวัย สี่สิบ ปี คัมแบ็กสังเวียนในรอบ สาม ปี ขึ้นชกท่ามกลางสายฝน ถึงแม้ว่าเวทีจะลื่นทำให้ชกลำบาก แต่บัวขาวก็ออกอาวุธได้จัดจ้านกว่า ก่อนเอาชนะคะแนนดิมิทรีวาลัตนักชกจากเบลารุสไปแบบเหนือชั้น ในการชกกติกาคิกบ็อกซิ่งเมื่อวันพุธที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในศึกมวยเวิลด์ไฟท์ทัวร์นาเมนต์ณประเทศกัมพูชา เสาเอกอยากบู๊เพชรสมหมาย เสาเอกอ้ออัจฉริยะเผยหลังเกม หลังจากเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชถามว่าอยากเจอใคร โดยเจ้าตัวเอ่ย อยากเจอเพชรสมหมายสอสมหมายในพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ ซึ่งเคยเจอกันมาแล้วตอน หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์ ตนเองเป็นฝ่ายชนะมา ด้านนักข่าวถามว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในการเจอกัน เสี่ยโบ๊ทกล่าวว่าต่อยได้ทุกศึก คิดว่าเป็นคู่ที่ทุกคนอยากดู เดี๋ยวต้องประสานไปทางโปรโมเตอร์สมหมาย ซึ่งปกติก็แลกมวยกันอยู่แล้ว ไฟต์หน้าแฟนมวยรอชมได้เลย พญาหนอนไม่รั้งเตยขอให้โชคดี จากเหตุการณ์เมื่อช่วงสายของวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมา พญาหนอนโพสต์หลังจากรู้ว่าเต้ยจ่าติ๊กอุบล นักมวยในสังกัดตนเอง เปลี่ยนชื่อเป็นยอดกิติทอเทพสุทิน เตรียมขึ้นชก ซึ่งตนเองไม่ได้ห้ามชก แต่ทำไมไม่บอกกันสักคำทว่าล่าสุดได้คิดทบทวนดูแล้ว หลังจากที่ทางเจ้าเต้ยและทีมงานได้โทรมาพูดคุย ตกลงเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ติดใจอะไรน้องมันแล้ว ให้น้องมันได้มีโอกาสกลับมาชกมวยตามเดิม ต่อไปนี้สิทธิ์ของเจ้าเต้ยก็จะไปอยู่กับหัวหน้าคณะคนใหม่ ขอให้โชคดีไปในทางที่ดี ด้านเต้ยเองก็โพสต์ขอบคุณพี่ที่แสนดีที่ทำตัวเองได้ชกปกติแล้ว ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน